องทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลปลักแรดเคยได้ยินไหมครับ
แต่ถ้ากองทุนวันละบาทได้ยินเนี่ย
เออเขาเอออมระบาดนั่นแหละ ก็วัตถุประสงค์ก็คือมีสวัสดิการเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย สาธารณประโยชน์ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าสาธารณประโยชน์นะบำรุงสาธารณประโยชน์ แล้วก็แต่งงานบวชพระเกณฑ์ทหารขึ้นบ้านใหม่ เอ่อช่วยเหลือสมาชิก หมวกกันน็อกที่ไปกู้เข้ามาน่ะ แล้วก็ไม่ไม่มีโอกาสทำมาหากินนั่นแหละ และอีกหลายเรื่องนะคะ แล้วรวมเรื่องนี้ด้วย เพราะเพื่อให้ เยาวชนคนปากแรดเนี่ยมีพื้นที่ในการเล่นกีฬา เพื่อให้ห่างไกลยาเสพติด ให้เป็นคนดีของสังคม นะ เป็นคนดีไหมเนี่ย ทุกคนก็ต้องเป็นคนดีหมดเนาะ เออ เป็นคนดีของสังคมชุมชนปากแรดไม่สร้างปัญหา มีมีมีที่เล่นที่เล่นกีฬา เนาะ แล้วก็สนับสนุนท่านนายกที่สนับสนุน อะไรนะ นักกีฬา ชื่ออะไรนะทีมอะไรนะ
ปักแรด เอฟ ซี ครับ
เออแบบว่า เอฟ ซี เนี่ยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเป็นคนดีนะครับ แล้วก็ถ้ายังไงก็เงินตัวเนี้ยไม่ใช่เงินของใครคนใดคนหนึ่ง ก็คือเงินที่เก็บมาจากสมาชิก แล้วก็มาจัดสรรเป็นสวัสดิการป่วยเจ็บป่วย เกิด แก่เจ็บตาย แล้วก็สาธารณประโยชน์ อันเนี้ยก็คือมีสนามกีฬาให้เยาวชนคนปากแรดได้เล่น เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเรามีใจให้กับ ทุกคน เยาวชน เยาวชนก็ควรตอบแทนบ้าง ตอบแทนยังไงคะ เป็นคนดี เล่นให้เกิดประโยชน์ ดูแลไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด แล้วก็พอมีเงินเนี่ยก็สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกบ้าง เพราะเงินตัวนั้นก็ย้อนกลับมาสู่มาสู่พวกเรา เจ็บป่วยก็เบิกได้ นอนโรงพยาบาลก็เบิกได้ นะครับ เข้าใจไหมครับ เอาง่ายๆ เท่านี้ก่อน ครับ
เดี๋ยวจำไม่ออก
เอ่อกระทั่งเรื่องของการทำนาที่เราทำนาเห็นปะแปลงนี้แปลงนี้กองทุนสวัสดิการชุมชนก็มาทำขายได้บางส่วนแล้วก็เอามาคืนทุนแล้วก็เราก็เก็บไว้สีข้าวช่วยเหลือผู้ยากไร้ในพื้นที่ดังนั้นอยากจะเชิญชวนพวกเราทุกคนแค่วันละบาทปีสามร้อยหกสิบห้าถ้าเรามีกำลังพอที่จะทำได้ทำนะครับแล้วเราถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้อะไรเลยสวัสดิการอะไรเลยก็ถือว่าเราได้ได้ช่วยเหลือคนปักแรดก็เหมือนกับตอนนี้พวกเราบางคนอาจจะยังไม่ได้เป็นแต่ถือว่าคนปักแรดทุกคนได้มาช่วยการทำสนามครั้งนี้ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งหรอกคนปักแรดเราทั้งหมดเลยคนในเขตเทศบาลปักแรดนะครับก็ต่อไปเดี๋ยวจะให้ครูสุรีเนี่ยนะครับได้มอบอ่า
อืม ไม่มีโซนอะไรอย่างเงี้ย
เงิน สามหมื่น บาทนะครับมอบให้กับ
กลางเลย
รองมนตรีแล้วก็เดี๋ยวเชิญโยกับอาร์มมาอยู่ข้างรองมนตรีนะครับได้เป็นตัวแทนรับมอบนะครับ
ไม่ได้เบิกจากธนาคารมา
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ปรบมือให้กองทุนสวัสดิการชุมชนด้วยครับ
เป็นเด็กดีแล้วก็ใช้สนามให้เป็นประโยชน์และช่วยกันรักษาด้วยนะคะ ถ้ามีเงินก็มาสมัครเป็นสมาชิกไม่รู้จะไปสมัครใครก็ไปที่บ้านคุณสุรีนะ เอาสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน
ไม่มีก็ไปเบิก
ของผู้สมัคร ของผู้สมัครแล้วก็ของผู้ที่รับผลประโยชน์เนาะ